คร
คั
บ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะพบกับพวกเราสองคนครับจากจักรจี้ครับ
มุยมามุยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมกับการรีวิว gadget ดีๆในโลกของ IT กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะพี่จักรของรีวิวเป็นอะไรคะ
มุ้ยหาไม่เจอเลยครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ทำไมหาไม่เจอครับมุ้ยนี่ไงนี่
โห มันเนียนมากพี่จักรแล้วมันเล็กมากมันคืออะไรเหรอคะอันเนี้ย
นี่นะฮะต้องบอกก่อนนะครับผมดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมันคือกล้องครับแต่ถ้าพูดแบบละเอียดยิบๆเนี่ยของประเภทของมันมันก็คือ
อ๋อ
Mini Wi-Fi Cam นั่นเองนะครับผม
อ๋อ มันเหมือนกับ action cam อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ฮะ อารมณ์กึ่งๆประมาณนั้นฮะแต่ว่าอันนี้เป็นของ HP นะครับผมออกมาเป็นเรียกว่าเป็นกล้องจิ๋วก่อนอื่นเลยละกันนะครับพูดถึงกล้องอย่าง
อ๋อ
มุ้ยพูดถึง Action Cam เคยใช้ไหมพวกนั้น
ค่ะ เคยได้ลองใช้บ้างบางยี่ห้อค่ะ
แล้วมันโอเคไหมมัน work ไหมชอบไหม
ชอบนะมันโอเคนะคือดีตรงที่ว่ามันลงน้ำได้เราขึ้นเขาลงเขากิจกรรม adventure อะไรอย่างเงี้ยมันไปได้หมดเลย
แต่ว่าพวกนั้นคือถ้าเกิดลงน้ำมันก็ต้องมีเคสของมันที่กันน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
HP เขาก็เลยคิดค้นฮะกล้องจิ๋วออกมา
ค่ะ
กลายเป็น Mini Wi-Fi Cam ตัวนี้นี่เองนะครับ
อืม
ทีนี้เรื่องของขนาดนี่ก็คือจุดเด่นแล้วเรามาเทียบให้ดูให้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่าพอดีนี่ฮะมีบัตรรถโดยสาร
อ่า
ลองเทียบขนาดกับตัว Mini Wi-Fi Action Cam ของ HP ดูว่าขนาดมันขนาดไหนลองเทียบดูมุ้ยลองเทียบดู
นี่ชิดมุมนะคะ
ครับผม
นี่
ต้องบอกว่าเกินครึ่งหนึ่งของนามบัตรมันนิดเดียวเองนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเล็กมาก
แล้วในเรื่องของความละเอียดคมชัดล่ะคะพี่จักร
คือความละเอียดเนี่ยโอ้โหหายห่วงครับตัวนี้มันเขียนอยู่นี้แล้วว่าเป็น Full HD เพราะฉะนั้นถ่ายวิดีโอมาได้แบบ
ค่ะ
Full HD ครับผม
โอ้
1920 คูณ 1280 พิกเซลเลยฮะ
คือชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วมากเลยแล้วก็นอกจากถ่ายวิดีโอได้แล้วตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งได้ด้วย
อืม
ภาพนิ่งเนี่ยความชัดระดับ 4K เลยฮะ
โอ้
นี่แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายได้อีกโอ้โหฟังก์ชันมันเหลือล้นจริงๆเลยนะครับ
โอเคนะเลิศอยู่นะตัวนี้ค่ะ เอ้พี่จักรคะแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำงานกันยังไงอะคะมุ้ยไม่เห็นว่ามันจะมีหน้าจอเลยอะค่ะ
นี่สงสัยใช่ไหมล่ะก่อนอื่นนะฮะคือกล้องตัวนี้เนี่ยต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับคือในตัวเครื่องเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของมันมาก่อน
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วพอเชื่อมต่อเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมี Viewfinder หรือว่าเราสามารถดูนะฮะว่าเฮ้ยกล้องนี้ถ่ายมุมเป็นยังไงผ่านหน้าจอได้เลย
อ๋อแล้วก็กดถ่ายจากมือถือได้เลย
แค่นั้นเอง กดถ่ายจากมือถือได้เลยหรือว่าถ่ายจากตัวเครื่องกดเอาก็ได้เพราะเห็นตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม
อ๋อ
record อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อเข้าใจละ
และด้านข้างก็มีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดอะไรให้เสร็จสรรพเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยโอ้โหเลือกได้เลยว่าถ้าเกิดเราเซียนแล้วไม่ต้องมองไม่ต้องใช้มือถือก็ได้แล้วก็
อ่า
กะเอาเลยแล้วก็กดเอา
แต่ใหม่ๆยังไม่รู้มุมต้องใช้มือถือก่อน
ใหม่ๆ ใช่ แล้วก็ใช้มือถือมองเอาก็ได้ว่าเล็งกะเอาผ่านมือถือได้เลยแล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันทีเด็ดที่แอบซ่อนอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกลองมุ้ยลองนึกสภาพดูนะเวลาเราอยู่กลุ่มเพื่อนๆเยอะๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเราถ่ายกลุ่มเยอะๆแล้วไม่มีใครมาถ่ายให้อ่ะ
ใช่ใช
แล้วเราจะวางกล้องตรงไหนยังไงใครจะถือให้มันลำบากใช่ไหมล่ะ
่ เออใช่ค่ะ
ปัญหานี้จะหมดไปฮะเพราะว่าตัวนี้ครับลองมองด้านหลังกล้องฮะน้องมุ้ย
ด้านหลังกล้อง
เป็นแม่เหล็กครับผม
อ๋อไอแผ่นเหล็กตัวนี้เป็นแม่เหล็กเหรอคะ
ใช่ฮะเราก็สามารถที่จะติดกับวัตถุที่เป็นแม่เหล็กด้วยกันได้
โอ้
น่า
สะดวกมาก
สะดวกมากและที่สำคัญฮะสมมติถ้าเกิดอยากได้มุมธรรมดามันก็หาได้ทั่วไปตู้เย็นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอยากได้มุมสูงแล้วก็ไปหาโคมไฟเลยครับแบบนี้เลยครับ
อ๋อ
นี่ฮะ ป๊บ
อ๋อ ให้มันติดอยู่จริงๆนะพี่จักร
ใช่สมมติเวลาจะถ่ายเราก็กระโดดเอาครับ
ไม่จำเป็นค่ะหันมาวันนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้
<laughs> ได้ฮะคือเราสามารถสลับปรับเปลี่ยนมุมได้หมดเลย
เออดีเนาะแบบว่าไม่ต้องพกขาตั้งกล้องไปไหนมาไหนเกะกะ
ครับ ถูกต้องแล้ว
หาที่มีแม่เหล็กแปะเลย
ถูกต้องแปะแล้วมันก็อยู่สนิทแบบนี้เลยนะครับ work มากฮะนี่ฮะเราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยเห็นไหม
ค่ะ
<laughs> ถึงบอกไงว่ามัน work อ่ะ
อ่า
คือลองนึกดูอ่ะสมมติว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยู่ในที่ที่แบบหาตู้เย็นไม่ได้
ค่ะ
เราก็แบกตู้เย็นไปด้วยครับแล้วก็ไปติดฮะ
ค่ะ โอ้ยอันนั้นลำบากไปไหม
อ่ะลำบากไปไหมเหรอ
ลำบากไปค่ะ
อ่ะทีนี้มันสามารถ create ได้ไงฮะมามุ้ยเดี๋ยวมาลองถ่ายกันว่าเฮ้ยเขาถ่ายกันยังไง
มาเชื่อมต่อกับ
นี่
Wi-Fi แล้วใช่ไหม
ใช่นี่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนี่มุ้ยดูเห็นป่ะ
โอเค
เนี่ยมันจะเห็นหน้าจอ
เออ
viewfinder
อ๋อ
ว่ากล้องแบบอยู่มุมไหนยังไง
เนี่ยเอาประมาณไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ real time เลยเนี่ยก็จะเห็นหมดเลยเห็นป่ะ
อืม โอเค
แล้วก็สมมติว่าจะเกิด record ก็คือกดปั๊บอันนี้อัดเป็นวิดีโอน
อืมี่
อัดละ
ฮัลโหล
อ่ะทีนี้พอ
อ่าลองภาพนิ่งไหม
หยุดแล้วอันนี้ก็กดหยุดภาพนิ่งใช่ป่ะภาพนิ่งกดตรงนี้เลือกเป็นภาพนิ่ง แล้วก็ยิ้มเอาลองสูงหน่อยสูงหน่อย หนึ่งสอง ก็แชะแล้วเห็นป่ะ
เออ
แค่นี้เอง
ง่ายมากๆเลย
มี beauty mode ด้วย
ไอ้น่า
นี่ไง beauty แบบสองแบบสองเอาใหม่อีกลูก
เอาสองสอง
มาหนึ่งสองสาม
อืม
นี่หลับตา อย่าหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์ถ่ายครบสวยเลือกมุมได้โอ้โห
จริงไม่ต้องใช้ไม้เซลฟี่ให้แบบโอ้เมื่อยมือเห็นไม้เซลฟี่อีกด้วยโอ้ย
perfect ใช่ไม่งั้นจะกล้ามขึ้นเหมือนมุ้ยนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ถ่ายเซลฟี่มากกว่าหน่อยกล้ามขึ้นเลย
ข้างเดียวด้วยนะขนาดข้างเดียว
<laughs> ข้างเดียวด้วยแหละฮะโอ้โหแย่เลยเนี่ย
เอาเลยค่ะ มาถึงเวลาของการให้คะแนน
ให้คะแน น สำหรับ HP Mini Wi-Fi Cam LC 200W ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นอีกก้าวใหม่ของทาง HP เขานะครับที่เล็งเห็นว่าเฮ้ยพวก Action Cam พวก Wi-Fi Cam พวกนี้มาแรงอยู่แล้ว เขาก็เลยเฮ้ยคิดค้นทำเป็นกล้องจิ๋วแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ฮะ Full HD เรื่อง Quality อะไรก็ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการพกพาได้อย่างสะดวก แล้วก็ลูกเล่นแม่เหล็กนี่เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะก็ถือว่าใครที่ชอบ gadget นะฮะหรือว่าชอบกล้องจิ๋วๆแบบนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูฮะคุณอาจจะติดใจ HP Mini Wi-Fi Cam ตัวนี้ก็ได้นะครับ
สำหรับมุ้ยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องจิ๋วที่มุ้ยมีความประทับใจตรงที่ว่าเขามีแม่เหล็กมาในตัว เวลาไปไหนข้างนอกเนี่ยไม่ต้องพกขาตั้งกล้องให้มันแบบว่าเอยเถอะทะใช่ไหมไม่ต้องแบบหนักกระเป๋าอีก ตัวนี้ไปไหนก็แปะแล้วอยากถ่ายเซลฟี่เองก็ถ่ายได้เลย ต่อเชื่อมต่อกับมือถือได้อีกนะคะ ก็ถือว่าประทับใจมากๆ ติดอยู่นิดเดียวค่ะ ตรงที่ว่าเวลาถ่ายเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับมือถือเนี่ยจะ delay นิดนึงนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้ากล้องจิ๋วตัวนี้ค่ะ HP Mini Wi-Fi Cam
LC 200W ครับ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับการรีวิวแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Naked
Naked IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT ให้คุณรู้จนหมดเปลือกเลยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครั บ